ครับสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดปทุมธานีนะครับที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือบ้านปทุมครับหมู่ที่4นะครับอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีครับบริเวณด้านหลังของผมนี่ครับ ทางเจ้าหน้าที่ของกองทัพบกนะครับก็กำลังเร่งให้การช่วยเหลือ บริเวณคันกั้นน้ำนะครับเนื่องจากว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ บริเวณริมเขื่อนแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะได้ น้ำไหลทะลักเข้ามาบริเวณคันดินซึ่งสูงประมาณ1.50 เมตรนะครับขณะนี้เจ้าหน้าที่หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องนะฮะก็ได้ระดมกำลังนะครับมาช่วยเหลือเพื่อปิดกั้นไม่ให้น้ำไหลลงไปสู่คลองบ้านพร้าวถ้าเกิดไหลลงไปสู่บริเวณด้านล่างนะครับจะทำให้ ทางจังหวัดนนทบุรีนะฮะได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากครับ จากปัญหาที่เกิดขึ้นครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับท่านนายกครับว่า น้ำที่ไหลทะลักนี่มาจากตรงไหนแล้วผลกระทบต่อไปเนี่ยจะเป็นอย่างไรครับท่านนายกครับน้ำตรงนี้มายังไงครับ
อ๋อมาจากแม่น้ำเจ้าพระยานะครับจากนี้ออกไปประมาณ300 เมตรจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับ ตอนนี้มันเริ่มพังข้างในแล้วไงนะตรงหน้าเขื่อนเนี่ยคราวนี้เราจะไล่จากตรงนี้กั้นให้อยู่ นะถ้ามันพังไปเนี่ยมันก็เสียหายเยอะเหมือนกันแหละมันก็เข้านู่นนะปากเกร็ดกรุงเทพนั่นแหละเส้นนี้ นะครับก็ไม่น่าจะแก้ได้
ทะลักตรงนี้ได้
โอ้โหครับน้ำขึ้นมากเลยครับขึ้นจากปีที่แล้วเนี่ยผมว่าน่าจะเกือบ 60-70 เซนเนี่ย นะครับมันรับไม่ไหวหรอก นะและดินเขาไม่ใช่ดินเหนียวปั้นไงครับเขาเป็นดินร่วนเหมือนกับเขากันธรรมดาไงเขา เหมือนกับเขาไม่ใช่มืออาชีพแบบประปานะ คุยตรงๆว่าเขาก็คิดว่ามันอยู่นะครับไม่คิดว่ามันเยอะเท่านี้คิดว่านะ
ตรงครับหลังจากที่น้ำในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับได้ไหลลงมาสู่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับส่งผลให้จังหวัดปทุมธานีนั้นนะครับได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันครับบริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นบริเวณ ปากทางเข้าวัดพับหมู่ที่5นะครับตำบลเชียงรากน้อยนะครับซึ่งบริเวณด้านหลังที่เห็นอยู่นะครับเป็นบริเวณถนนนะครับซึ่งถูกแม่น้ำจาก เจ้าพระยานะครับได้ไหลลงมาสู่ทำให้ถนนด้านล่างนั้นตัดขาดนะครับแม่น้ำดังกล่าวนะครับหากลงไปสู่ด้านล่างนะครับจะเข้าไปสู่ถนนเลียบคลองเปรมนะครับส่งผลให้ บริเวณด้านนวนครเองนะฮะหรือว่าหมู่บ้านที่อยู่ใกล้เคียงนะฮะได้รับผลกระทบหากยังไม่มีการกั้นน้ำหรือกั้นน้ำไม่อยู่นะครับ ครับตอนนี้เกิดอะไรขึ้นครับที่ตรงนี้
คอสะพานได้เกิดถูกน้ำกัดเซาะทะลุและขาดเป็นโพรงนะเมื่อช่วงประมาณ4 ทุ่มกว่าๆนะครับแล้วก็ได้ลุกลามพยายามป้องกันไว้แต่มันยังเอาไม่อยู่ มันก็เลยทำให้เกิดผลกระทบเป็นวงกว้างขนาดนี้นะฮะ ตอนนี้เรากำลังซ่อมอยู่เพื่อให้มัน ใช้ได้
ครับ
ในภายในวันนี้แหละฮะพอจะให้มันจบ เราจะ
แล้วผลกระทบถ้าเกิดว่ากั้นไม่อยู่เนี่ยผลกระทบที่ตามมาจะตรงไหนจะได้รับความเดือดร้อนบ้างฮะ
อ๋อทั่วเลยฮะยันอาจจะถึงนวนครหรืออะไรเงี้ยอาจมีส่วนครับ
แล้วน้ำเส้นนี้จะเข้าไปด้านไหนของนวนคร
ด้านหลังครับเพราะมันติดกับคลองเปรมเพราะนวนครเขาติดกับคลองเปรมอยู่แล้วคือทางรถไฟ มันก็มีผลกระทบเยอะ
หลังจากที่น้ำเจ้าพระยาไหลตัดถนนในเขตอำเภอสามโคกขาดทำให้การจราจรไปมาของชาวบ้านต้องหยุดชะงัก ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงเร่งหาแนวทางในการแก้ไข ครับหากน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาไหลทะลักเข้ามานะครับในเขตอำเภอเมืองปทุมธานีหลายๆหน่วยงานนะครับก็จะได้รับผลกระทบอย่างที่โรงพยาบาลปทุมธานีเองนะครับทางด้านผู้อำนวยการของโรงพยาบาลก็ได้มีการเตรียมความพร้อมนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการทำคันกั้นน้ำโดยใช้รถแบ็คโฮนะฮะขุดดินเพื่อกั้นเป็นผนังไม่ให้น้ำเข้ามา ในโรงพยาบาลได้ในส่วนของผู้ป่วยเองนะครับจำนวน 40 รายก็ได้มีการอพยพไปตามโรงพยาบาลต่างๆครับ ส่วนหน่วยงานราชการอย่างโรงพยาบาลปทุมธานีก็ได้เสริมแนวกั้นรอบโรงพยาบาลก่อนที่แม่น้ำเจ้าพระยาจะไหลเข้ามาในเขตเทศบาลเมืองผ่านคลองบางปลอดทางด้านนายแพทย์ทรงพลชวาตันพิพัฒน์
เรื่องของการป้องกันน้ำท่วมเนี่ย หนึ่งก็คือขึ้นกับการประเมิน จริงๆเรามีแผนอยู่แล้ว แล้วก็ 2-3 วันนี้ก็ประเมินว่ามันจะเริ่มวิกฤตนะครับ ท่านผู้ใหญ่ในกระทรวงแต่รัฐมนตรีรองปลัดกระทรวงผู้ตรวจราชการเขต ก็มาร่วมกันทำแผนเพิ่มเติม เรามีแผนใหญ่ๆคือ2แผนหนึ่งเนี่ย เราสามารถรักษาการทำงานของโรงพยาบาลได้ไหม ถ้าเราสามารถป้องกันไม่ให้น้ำเข้าโรงพยาบาล ระดับน้ำไม่สูงมากจนเกินไป เราสามารถที่จะ รักษาเครื่องกำเนิดไฟฟ้ามีปั่นไฟใช้เองได้ มีทรัพยากรสำรองเช่นออกซิเจนอะไรต่างๆเนี่ย เราก็แผนที่หนึ่งก็คือว่าเราจะใช้โรงพยาบาล เป็นที่ทำงานอยู่แผนที่สองเนี่ยก็หมายความว่าถ้าน้ำเข้าเยอะ จนคมนาคมไม่สะดวกรวมทั้ง เครื่องกำเนิดไฟฟ้าก็ทำงานไม่ได้ เราก็ต้องคิดถึงเรื่องแผนการอพยพ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ประเมินว่าเพื่อความปลอดภัยเนี่ยเราก็ใช้แผนขั้นสูงสุด คือคิดว่าน้ำเข้าแล้วอย่างน้อย1เมตร2เมตรหรือท่วมชั้น1ทำงานไม่ได้ เราก็จะทำงานชั้น2นะครับโดย1เราก็ไปเช่า generator มาเพิ่มนะฮะเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่มีอยู่3ตัวแล้วเพิ่มเป็นตัวที่4ก็ยกขึ้นไว้ชั้นดาดฟ้าเลยให้อยู่สูง อันที่2เนี่ยเราก็คิดว่าถ้าน้ำเข้าแล้วมันจะเกิดความไม่สะดวก เพราะนั้นตอนนี้น้ำยังไม่เข้าทั้งหมดและการคมนาคมยังพอที่จะเดินทางได้รวมทั้งตอนนี้เริ่มมีข่าวว่าเส้นทางคมนาคมเริ่มจะลำบาก เราก็คิดว่าคนไข้ที่ป่วยหนักๆต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเนี่ยเราจะทอยออกไปสู่โรงพยาบาลที่คิดว่าน้ำไม่ท่วม ตอนนี้เราก็ประสานกับทางกรมการแพทย์นะฮะตั้งแต่โรงพยาบาลราชวิถีโรงพยาบาลทรวงอกโรงพยาบาลเลิศศิลป์รวมทั้งโรงพยาบาลของมหาวิทยาลัย นะครับว่ารับคนไข้ของเราได้เท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้เรามีคนไข้ที่ใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่เนี่ยทั้งเด็กและผู้ใหญ่ประมาณ28ราย นะครับ28รายเราก็ใช้รถพยาบาลทั้งจากโรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลปทุมธานีเอง รับตัวผู้ป่วยไปรักษาต่อส่วนหนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เราก็มีความมั่นใจว่า คนไข้ที่เหลือเนี่ยถ้าไม่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ นะครับถึงแม้ว่าไฟดับเราก็ทำงานได้บ้าง ก็จะเป็นแผนที่2ว่าถ้าโรงพยาบาลยังพอทำงานได้ก็จะรักษาอยู่
ถึงแม้ว่าน้ำจะไหลเข้ามาในเขตอำเภอสามโคกอย่างเชี่ยวกราดชาวบ้านก็ยังคงร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อกู้วิกฤตในครั้งนี้ การอลงยอดสวัสดิ์ถ่ายภาพปีชาพ่อพูนทีมข่าวระวังภัยรายงาน